มันเนื้อแน่นเวลาเพิ่นเคาะเนาะมันจะดังกิ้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 งเนาะปานเหล็กคิดว่าเหล็กบ่แม่นเนาะสบายดีพี่น้องพบกับ TerryAdventure อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านนาไซเมืองล้องชานแขวงไซสมบูรณ์คือเก่าเนาะในคลิปก่อนเราไปแวะเยี่ยมชมฟาร์มไก่ของไอ้หล่าประชาชนบ้านนาไซเพิ่นเลี้ยงไก่หลายหลายพอดีคลิปนี้เราต่ออีกเนาะตอนนี้เรามาฮอดขัวน้ำคุย ตัวนี้คือน้ำคุยเนาะอยู่นี้มีหนองเนาะหนองใหญ่เติบน่าจะเป็นหนองธรรมชาติของบ้านคักเนาะโอ้เหมาะสำหรับหาปูหาปลาเนี่ยคักหลายเนี่ยธรรมชาติอยู่พุ่นก็งามๆเนาะภูเขาสลับซับซ้อนนี่แหละมนต์เสน่ห์ของล้องชานเนาะพี่น้องไปได้บ่ <laughs> เร่งไวๆเลยขัวกับเพ่ๆจักหน่อยเนาะพี่น้องขี่รถจักรต้องระมัดระวังเบิ่งเนาะบรรยากาศข้างหลังงามเนาะพี่น้องเนาะมีหนองน้ำแล้วก็มีภูภูเขาเหลื่อมตา <laughs> ต่อกับแสงแดดเหลื่อมตาทางต่อเราไปชมบ้านนาไซนี่ยังบ่ฮอดบ้านแท้ๆเนาะยังสนบ้านอยู่ที่เห็นข้างหน้าแม่นโรงเรียนเขาเจ้าเนาะโรงเรียนประถมบ้านนาไซเนาะพี่น้องเนาะเราเบิ่งแต่ในเมืองหลายบางเทื่อเราอาจสิเบื่อเนาะเบื่อบรรยากาศเปลี่ยนมาชมบรรยากาศแบบบ้านนอกบ้านนาแบบชนบทเรือนแคมทางเนาะแดงเบิดเลยเรือนเบิ่งกองฟืนเขาเจ้าเนาะบักใหญ่เลยเขาเจ้าไปหาฟืนมาไว้หลายๆมาไว้ดังเนาะที่แถวนี้มันอยู่แคมป่าอยู่แคมภูแคมผาอยู่แคมป่าการหาเชื้อเพลิงก็ง่ายๆเข้าป่าใกล้ๆแล้วก็ได้มาแล้วเนาะอย่างอื่นก็ยังบ่เห็นบ้านเรือนก็เป็นธรรมดาเนาะก็เป็นบ้านกำลังพัฒนาแต่ว่าเส้นทางยังบ่พัฒนาก็เลยเฮ็ดให้ขี้ดินแดงขี้ดินขี้ดินไงเนี่ยจับเรือนเต็มไปเบิดเลยก็เฮ็ดให้มันบ่งามบ้านนาไซเป็นบ้านของชนเผ่ายาวเด้อพี่น้องนี่คือเราเว้าเนาะเป็นชนเผ่ายาว ที่เราเห็นภูข้างหน้าก็เป็นสายภูยมมันน่ะเนาะ มันทอดยาวไปจนพู้นจนฮอดทางปากซันพู้นน่ะ ทางปากซันแขวงบริคำไซพู้น ยาวขนาดสายภูต้นเนาะ ถ้าว่าเบิ่งคลิปย้อนหลังของเตอไป อ่า มันจะมีคลิปหนึ่งที่ว่าเตอไปถ่ายมุมหนึ่งของเมืองล้องชานที่ว่าเห็นห้องว่าการเนาะ จะเห็นสายภูตัวนี้ล่ะ ทอดยาวไปพู้นจนฮอดปากซัน เป็นหอมภูไปเบิ่งสวยงามหลายมุมนั่น สามารถกลับไปเบิ่งคืนได้เนาะพี่น้องเนาะ ใครสนใจเกี่ยวกับเมืองล้องชาน ก็มีร้านประจำ มีร้านขายเครื่องประจำหมู่บ้านเนาะ ขายขนม ขายหมากเผ็ดแป้งนัวเนาะ ลักษณะบ้านเรือนก็แบบนี้เนาะ เห็นเล้าข้าวเขาเจ้าเนาะ เพเบิดแล้ว มันเก่าแล้ว แม่นสุดบ้านแล้วบ่นี่ บ้านน้อยๆนี่เนาะ น่าจะฮอดอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหลังคาเรือน โอ้ อยู่หม้องนี้มีโรงเลื่อยพร้อมบ่ น่าจะเป็นโรงเลื่อย หรือว่าโรงเผาถ่านบ่ จั่งใดน่ะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งก็ได้ สุดบ้านเลยเด้อพี่น้องเด้อ สุดเท่านี้บ้าน บ่โรงเลื่อยก็โรงเผาถ่านเนาะ เดี๋ยวเราแวะหลิ้นแวะเบิ่งก็ได้ เนาะพี่น้อง ตอนนี้เรามาฮอดส้นบ้านของบ้านนาไซแล้วเนาะ เป็นบ้านน้อยๆของชนเผ่ายาว บ้านนี้ก็ติดกับบ้านวังหลวงเมืองล้องชาน พอดีเรามาฮอดส้นบ้านเนาะ เราเห็นโรงงานอันนี้ สงสัยก็เลยมาเบิ่งว่ามันเป็นโรงงานอิหยังนี่ อันนี้เพิ่นเขียนว่าโรงงานแสงกุลวงศ์ถ่านขาวจำกัด โอ้ โรงงานเผาถ่าน โรงงานเผาถ่านแม่นบ่ โอ้ คือว่าถ่านขาว ข้อยเคยเห็นแต่ถ่านดำคือว่าถ่านขาว เว้าให้ฟังหน่อยดู เป็นหยังคือเอิ้นถ่านขาว
เอาเวลาเพิ่นเวลาเราไปเฮ็ดแล้วมันเวลาไปดังเนาะมันจะหม้อจะบ่ดำหม้อจะ
อ๋อ เพิ่นเอาไม้หยังเฮ็ดไม้ติ้ว ถ่านไม้ติ้ว สมพอแหล้วไม้ติ้วเนาะ ไม้ติ้วมันบ่ควันบ่แตกเนาะ แล้วก็กล้าดี เพิ่นเฮ็ดส่งไปขายอยู่ไสนี่
เวียง
ส่งไปเวียง
สองขีด
อ๋อ
แล้วก็เจ้า
ขายขายเป็นสอบบ่
เป็นเป็น
รายเป็นโตนโตนจักแสนจักล้าน
ก็บ่ฮู้จักเพิ่นเลยเขามีแต่เป็นผู้ผลิต
อ๋อเจ้าผลิตอย่างเดียวเลยพาไปเบิ่งแหน่ได้บ่อ้าย
นี่
พาไปเบิ่งก่อนไสไสบ่อนเราเบิ่งอยู่ไส
อ่าเบิ่งเขาเก่าแหละ
พาไปทางใดนี่ อันนี้บ้านนาไซเนาะบ้านนาไซก็ขึ้นกับเมืองล้องชานเจ้าเป็นคนบ้านนี้เลยวะ
เขาอยู่บ้านนามอน
น้ำมอนทางหาหนึ่งหกพุ่นน่ะ อ๋อ
ไปทางเหนือ
เดือนก่อนข่อยหากลับไปเล่นมาอยากเบิ่งคลิปหาหนึ่งหกเบิ่งในอั่น YouTube ข่อยก็ได้ <laughs> คำคิดฮอดบ้าน <laughs> ทางน้ำมอนบ่แน่ใจว่าได้ไปบ่เฮ็ดหยังนี่อันนี้ถ่านเฮาเผาแล้ววะ
จากนั่นแหละ
ป้าโตดังแก่งๆนึกว่าเหล็กนึกว่าเหล็ก <laughs> ป้าโตโอ้คิดว่าไม้แท้เป็นถ่านแล้วนี่กล้าขนาดฟังเสียงก็รู้เนาะคันถ่านกล้ามันจะดังแก่งๆดังตุ๊บๆหั่น
กาบมัน ของกามัน
บ่ได้อันนั้นเนาะไม้ธรรมดา
ธรรมดา
นี่ไม้ไม้ที่เพิ่นเอาเฮ็ดเด้อพี่น้องนี่ไม้ที่เพิ่นเอาเฮ็ดแม่นไม้ไม้ติ้วไม้ติ้วล้วนๆเลยเนาะไม้ติ้วถ้าว่าขายเป็นสอบก็ขายแพงสุดโอ้หลายแท้ <laughs> คิดว่ามีแต่เท่านี้พู้นเนาะแม่นเบิดเลยหลายเนาะไม้ติ้วบ้านเราเนาะอันนี้แม่นโรงงานเผาถ่านเพิ่นเอิ้นว่าถ่านขาวแต่ว่าถ่านก็เป็นสีดำแหละเนาะแต่ว่าความหมายของมันก็คือถ่านนี่เป็นถ่านที่กล้ากล้าหลายเวลาเราไปดังแหละมันบ่ติดมืออีกแม่นบ่
ที่ก็ธรรมดามันเป็น
ไม้ไม้ก็เป็นไม้ติ้วเนาะเนื้อแน่นเนื้อแน่นเวลาเพิ่นเคาะเนาะมันจะดังกิ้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 งเนาะปานเหล็กคิดว่าเหล็กบ่แม่นเนาะไม้สุดยอดของถ่านก็ไม้ติ้วนี่แหละพี่น้องเพิ่นมีสองสองโฮงเนาะสองเอิ้นว่าสองโฮงซะเนาะสิเอิ้นว่าเตาก็สิแม่นเอิ้นว่าตัวนี้เตาเนาะหนึ่งเตาสองเตาสามเตาแต่ละโฮงเพิ่นจะมีหกเตาแม่นบ่
สี่ตัวละสี่ตอนสี่ตอนหก
ตัว ตัวนั้นมีสี่หกทั้งเบิดก็เป็นสิบเตาในขณะเพิ่นเพิ่นน่ะเห็นอันนั้นพร้อมบ่อนตอนเพิ่นเผาพร้อมอ้าวบัดเวลาเราเอาเราเราเข้าไปเอาจั่งใด
ก็ได้เข้าเอาเล็กเกาะ
เอาแดงๆเลยวะเออเราจูดแล้วก็เราก็กรอออกมาเลย
เวลามันมันมีขั้นตอนเด้เขาเจอเนี่ยขั้นแรกของเขา นั้นแล้วเวลามันมันติดเนาะก็ปิดไว้ปิดปิดมันเลย
เออเออนี่เนาะ
ตัวนี้ติดแล้วปิด
เฮาเฮาเอาดินเอาให้บ่แม่นเฮาเอาไม้เข้าไป เอาไม้เข้าไปแล้วก็จูดแม่นบ่จูดให้มันติด ติดแล้วก็เอาดินเนี่ยมาปิดไว้ให้มันห่มอยู่ในหั้นเนาะให้มันไหม้
เจ้าหมดควรหมดควรละควรมันหมดใช่ว่าเอาออกได้ละ
จนเบิดจนเบิดควันเนาะอันนี้ยังมีควันอยู่แต่ว่ายังจูดอยู่เบิดควันแล้วเพิ่นก็ เพิ่นจั่งอันน่ะเอาถ่านออกมาแม่นบ่ จั่งเอาถ่านออกมา เอาเหล็กนั่นเนาะเบิ่งพาไปเบิ่งเหล็กใหม่ ต้องต้องเบิ่งละเอียด <laughs> ขั้นตอนเด้อ เดี๋ยวผู้ชมบ่เข้าใจ แล้วเพิ่นก็เอาเหล็กนี่เนาะมันจะมีเหล็กของมันเราบ่ได้มุดเข้าไปเด้เนาะย้าน
เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสิเอาออกมาให้ดู
อ๋อนี่ๆๆๆๆ นี่เนาะวิธีการวิธีการเพิ่นเอาก็ จะมีเหล็กอันนี้แล้วก็ แล้วก็เกาะ เกาะออกมาแบบนี้เนาะ
ตัวนี้เล็กก็ห่านออกมาไป
เอออันนี้เหล็กก่อถ่าน เกาะออกมาแล้วก็เรามาใส่นี่หวะ
ก็มาแล้วคำเอาก็จะส่วนเอาส่วนโซ่มาไว้นี่
เออส่วนมาไว้นี่
แล้วเอาเอาขี้ดินตัวนี้ทุ่ม
เอาขี้ดินถมไว้ให้
สายตัวนี้ทุ่ม
ให้ไฟมันดับหลังจากนั้นก็สิเป็นแบบที่เราเห็นน่ะเนาะ กิ้งๆๆๆแบบนั้นเนาะ ถือว่าเอาไปขายบัดนี้ เราบ่ได้อัดเป็นแท่งวะ
บ่ได้อัดแต่ว่าเราอัดไปแถวนี้มันจะราคาแพงแต่ว่าเราใส่ใส่กระสอบเลยแล้วส่ง
บรรจุกระสอบไปขายเลย
ขาย ตู้กระสอบขาย
อ้าเลี้ยงไก่พร้อมเนาะ ไก่ตีบ่
ไก่ตี
ย่างมาเบิ่งไก่ตี โอ้เลี้ยงไก่หลายอีกเนาะ ไก่ต้มหรือไก่ตี เบิ่งเบิ่งคือไก่ตีเนาะ ต้มกินก็ได้ <laughs> ทั้งต้มทั้งตี ตีบ่แพ้ก็ต้ม เพิ่นมีฟาร์มไก่พร้อม โอ้โต คักขนาดเลย เนาะพี่น้องเบิ่งนำกันจั่งซี้เนาะ เรามามื้อนี้ก็ได้เห็นสถานที่แปลกๆหลายแนวที่เราบ่เคยเห็น อันนี้ก็แม่นอยู่บ้านนาไซ เมืองล้องชานแขวงไซสมบูรณ์ เป็นโรงงานผลิตถ่าน เพิ่นเอิ้นว่าถ่านขาว ถ่านไม้ติ้วเนาะถ่านไม้ติ้วเป็นถ่านที่กล้าที่สุดของ ของถ่าน เป็นถ่านคุณภาพดีส่งขาย ไปเวียงจันทน์เนาะ ไม้ตัวใดมันใหญ่เพิ่นก็เอามามาผ่าเนาะ ใส่เครื่องจักรผ่าให้มันเป็นชิ้นน้อยๆ เพื่อจะได้เอาไปเผาเข้าโรงงาน เผาเพิ่น อันนี้แม่นเตาเพิ่นเนาะในบ่อนเพิ่นเผานี่ กำลังจูดเนาะกำลังจูด จูดไปมันติดแล้วเพิ่นก็อัดอัดไว้ เอาดินมาอัดปาก ปากเตาไว้ สำหรับคลิปนี้เตอร์กสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอบใจทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า